สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้เรากันอยู่กันที่เมืองเบตงนะครับผมท่าจุดสยาม พอดีเห็นร้าน เขาขายอะไรสักอย่างหนึ่งเต้าคั่วสนใจครับผม ไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปอุดหนุนแกดู ว่าอะไรคือเต้าคั่ว ตอนนี้อยู่กันที่สำนักงานสาธารณสุขนะครับผม เต้าคั่ว
อะไรดีคะ จากปลา
มันคืออะไรพี่เต้าคั่ว
มันก็คือเต้าคั่ว
มันก็คือเต้าคั่ว เพิ่งเคยเห็น
กินแล้วก็ราดน้ำหวานเนี่ยค่ะ
อ๋อราดน้ำหวาน
ลองดูไหมคะ
เป็นอาหารทางภาคไหนอะพี่
ทางภาคเป็นของสงขลาใช่ไหมคะ
อ๋อของคนสงขลาของภาคใต้อยู่แล้ว
ภาคใต้ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งทอดเนี่ยค่ะ ลองดูไหมคะ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะผมกลับไม่รู้จักเนาะ
นี่เห็นเต้าคั่ว เต้าคั่วถุงเดียวค่ะ
เต้าคั่ว 50 บาท
เขาเรียกเต้าคั่วนะครับผม
ลองดูไหมคะน้อง
อันนี้อะไรนะพี่
อันนี้คือกุ้งทอดค่ะ
อ๋อกุ้งทอด
ลองชิมก่อนนะคะ จะมีไข่ต้มมีกุ้งทอด
อ๋อ เขาออกไปทางก๋วยเตี๋ยวเนาะ
มันไม่เชิงค่ะ เป็นผักเยอะหน่อยนะคะ
อ๋อเป็นผักเยอะหน่อย นี่ฮะเพื่อนๆอยู่กันตรงนี้นะครับผม สถานีตำรวจเนาะ
นี่นะน้องหนิงสั่งก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ถ้าใครไม่เคยทานก็
ขอบคุณมากค่ะ
แวะมาอุดหนุนกันครับผม เอาให้ผมถุงหนึ่ง
ค่ะ
ปกติผมก็เป็นขาประจำหมี่กะทิอยู่เนาะแต่ไม่เคยเห็น หมี่กะทิด้วยห่อหนึ่ง
ค่ะ
นี่นะครับผมตรงข้ามพัสดิสนะฮะ
ไลฟ์สดเหรอคะ
ไม่ได้ไลฟ์สดนะ เห็นอะไรแปลกก็เอาไปนำเสนอ
ค่ะ
พอดีพี่ทำเรื่องของทุเรียนอยู่
อ๋อค่ะ
นะเผื่อเพื่อนๆมาจากที่อื่นเนาะ เขาอาจจะสนใจ อ๋อเป็นอาหารประจำถิ่นของคนสงขลา
ค่ะ
เดี๋ยว ซื้อไปหนึ่งถุงแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะกลับไปกินดูว่ารสชาติเขากินแบบไหนอะพี่กินหวานไม่ได้กินเผ็ดใช่ไหม
ค่ะ ก็เดี๋ยวราดน้ำนี้เลยนะคะราดนี้
อ๋อราดน้ำนี่เลยน้ำเขาจะหวาน
แล้วก็มีพริกน้ำส้มค่ะ
โอเค
ค่อยๆราดนะคะ ถ้าไม่ชอบทานหวานค่อยๆราด เอาของรถใส่ถุงมาแล้วเหรอใส่ผักไปแล้วเหรอ
อ๋อเขามีพริกน้ำส้มด้วย โอเคครับผมนี่นะครับผมอยู่ตรงนี้
ใส่พริกน้ำส้มหน่อยจะอร่อยอะค่ะ
ครับ